ทุกคนนกได้แล้วนะคาดผมนะคะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ซึ่งนกเป็นคนที่ชอบคาดผมใช่ไหมแล้วก็เห็นอะไรที่เป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะเป็นทาสการตลาดมากๆอันนี้คือแบบใช้แล้วมันไม่เจ็บหนังหัวนะทุกคนเดี๋ยวนกคาดให้ดูคือเราจะใช้ตัวซี่อะนะคะหันไปด้านหน้าใช่เปล่าแล้วก็คาดไปอย่างงี้แล้วก็ดันออกมาอย่างงี้นะคะมันจะทำให้ผมเราอะแบบทุยๆโป่งๆขึ้นมาหัวไม่แบนนะคะหรือว่าจะเป็นแบบอีกด้านหนึ่งนะคะเสียบเข้าไปแล้วก็ดันออกมาอย่างนี้นะคะทุกคนยังได้รายละเอียดของตัววิ้งวิ้งที่เขาประดับมาให้เราก็คือสวยเลยค่ะทุกคนเนี่ยจะเอ่อใช้งานแบบในบงในบ้านหรือว่าออกไปด้านนอกก็ได้ทุกคนเนี่ยเห็นเปล่าเนี่ยคาดผมเนี่ยออกไปข้างนอกบ้านได้เลยนะมันก็สวยดีค่ะทุกคนแล้วมันไม่เจ็บหนังหัวเลยเออทุกคนดูดินะคะก็แลดูแบบเออหัวมันไม่แบนจริงๆด้วยทุกคนใครที่สนใจนะคะก็พิกัดเดี๋ยวนกทิ้งไว้ให้หน้าคลิปนะคะช็อปได้เลยนะทุกคนเหมือนว่าจะส่งฟรีด้วยแหละนะคะก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะพิกัดหน้าคลิปจ้า